สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับในวันนี้นะครับนุชาจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวครั้งที่ 9 ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ไม่ค่อยระบมเท่าไหร่แต่ผิวหน้าของนุชาเนี่ยดีขึ้นมากๆเดี๋ยวนุชาจะมาเล่ากันนะครับว่าเฮ้ยมันดีขึ้นยังไงเทคนิคที่นุชาเนี่ยไปทำมานะครับรอบนี้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เป็นเทคนิคใหม่นะครับมันจะมีเทคนิค 3 ตัวด้วยกันเดี๋ยวนุชาขอดูโพยนิดนึงก็คือแบบจำไม่ได้นะครับเป็นเทคนิคใหม่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแรกที่นุชาไปทำแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็คือ Perfusion Matrix Therapy ตัวนี้จะเป็นการตัดพังผืดนะครับโดยการใช้แรงดันอากาศเพื่อที่จะกระตุ้นการซ่อมแซมคอลลาเจนผิวหนังของเราเหมือนกับว่าทำให้ผิวเราเนี่ยจากการที่มันเสียหายเป็นหลุมสิวเกิดการกระตุ้นทำให้ผิวเราเกิดการเรียบเนียนในขั้นตอนนี้มันเหมือนกับเข็มสอดลงไปใต้ผิวแล้วก็ปล่อยอากาศแรงดันเข้ามานะครับแล้วก็มันจะรู้สึกแบบแสบๆผิวนิดนึงถ้าเปรียบเทียบกับการตัดพังผืดโดยการใช้เข็มเลาะเลาะเลาะไปอันเนี้ยไม่เจ็บเลยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ Infini RF นะครับก็คือ Microneedle จะเป็นเหมือนกับการแทงเข็มที่ผิวอะแต่เข็มตัวนี้นะมันจะสามารถเลือกระดับความลึกได้เวลาที่เราแทงเข็มเข้าไปนะครับจะปล่อยคลื่น RF ก็คือจะเป็นคลื่นที่ทำให้เกิดจุดความร้อนนะครับแล้วก็จะสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการฟูเกิดการสร้างผิวใหม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความเรียบเนียนซึ่งขั้นตอนนี้เวลาทำเนี่ยมันก็จะแบบแทงเข้าไปที่ผิวจึ๊บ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 แล้วก็จะมีเลือดออกช่วงขณะที่แทงเนี่ยมันก็จะรู้สึกเจ็บแต่ถามว่ามันเจ็บมากไหมคือมันมียาชาไงครับไม่ได้แบบรู้สึกว่าทนไม่ได้ก็คือสามารถทนได้นะครับแล้วก็เทคนิคเนี้ยเราสามารถตั้งค่าความลึกตามความต้องการของปัญหาที่เราเป็นได้นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของแพทย์ผิวหนังด้วยแต่ที่นุชาทำเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลนะแล้วก็ระยะเวลาหลังจากที่เราทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแผลนะครับก็คือแบบ 2-3 วันแผลตรงนั้นอะที่แบบโดนแทงๆไปเนี่ยมันก็หายนะครับประโยชน์ในด้านของการใช้เทคนิค Infini RF ตัวนี้นะครับก็คือประโยชน์ในการรักษาหลุมสิวที่ลึกมากนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็น Ice Pick ก็คือเป็นกล่องจิกแบบเนี้ยที่นุชาเป็นตรงแก้มเนี่ยเยอะมากพอสมควรแล้วก็ใช้เทคนิคเนี้ยร่วมกับตัว Picosecond Laser คือใช้หัวพิเศษเข้ามาก็คือ MLA นะครับจะเป็นเทคนิคทำให้เวลาที่ปล่อยค่าพลังงานไปเนี่ยมันจะไปโฟกัสเน้นหลุม Ice Pick กับ Box Scar ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่รู้สึกแบบเจ็บนิดนึงก็คือเหมือนไปโฟกัสบริเวณที่เป็นหลุมตรงนั้นนะครับแต่นุชาพบว่าหลังจากที่ทำเทคนิคนี้มาหลายครั้งนะครับมันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราทาแป้งทา BB ทาคอนซีลเลอร์ทาแป้งฝุ่นแป้งพับมันก็จะตกร่องเยอะมากมันก็จะเป็นหลุมๆรูๆแต่ตอนนี้คือมันตื้นขึ้นมากๆครับทุกคนแล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับก็คือ picosecond laser แบบหัวธรรมดาคือแบบปรับสภาพผิวของเราเนี่ยทำให้ผิวเรากระจ่างใสปรับสภาพรูขุมขนลดความมันผิวนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความเรียบเนียนซึ่งในขั้นตอนของ picosecond laser เนี่ยจะมีอยู่ 2 ขั้นตอนก็คือปรับสภาพผิวแล้วก็ยิงเฉพาะจุดนะครับอย่างที่นุชาบอกไปแต่ในรอบนี้นะครับนุชาไม่ได้ทำ PRP หรือว่าฉีดอะไรไปที่ผิวของเราเลยนะครับใช้เทคนิคใหม่นะครับ2เทคนิคนะครับแล้วก็ใช้ picosecond laser อีก 2 ครั้งก็คือแบบระบมแล้วแต่ระยะเวลา จากที่นุชาเป็นเนี่ยเดี๋ยวนุชาจะให้ทุกคนดูนี่หลังจากที่นุชาไปทำมาหน้ามันระบมแต่มันไม่เลือดสาดเมื่อเทียบกับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 คือครั้งแรกๆเนี่ยหลุมสิวหนักเนาะคุณหมอก็เลยแบบจัดเต็มมากๆนะครับแต่ช่วงหลังๆมานะครับนุชาทำมา 9 ครั้งแล้วเนาะก็คือหลุมสิวมันดีขึ้นมากๆหมอก็จะไม่ค่อยจัดหนักเหมือนแบบช่วงแรกๆนะครับโอเคนุชาจะให้ทุกคนดูสภาพผิวคือผิวมันถูกการปกปิดไปนิดนึงแต่ทุกคนก็จะสามารถสังเกตได้ว่ามันมีหลุมอยู่อ่ะให้ทุกคนดู นี่นะไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์ใดๆมันก็จะมีแบบหลุมอยู่ตรงนี้อยู่นี่เห็นไหมแต่ผิวตรงหน้าผากอะไรต่างๆที่เมื่อก่อนมันเป็นหลุมเล็กๆเต็มไปเลยตอนนี้มันเรียบไปเลยนะครับหน้าผากเห็นไหมใสเลยนะครับตรงนี้มันจะเหลือตรงนี้ทุกคนเมื่อก่อนใช่ไหมมันก็จะขึ้นแบบตรงนี้เต็มไปเลยแต่ตอนนี้มันจะเหลือแค่ตรงนี้ รูขุมขนซึ่งส่วนมากผู้ชายจะเป็นรูขุมขนกว้างตรงนี้อันนี้นุชาไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่หลุมสิวที่เมื่อก่อนนี้มันเป็นแบบแอ่งเป็นหลุมเป็นบ่อต่างๆเนี่ยมันหายไปเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าเราอ่ะเป็นสิวอยู่แล้วเรารักษาผิดวิธีนะแล้วก็ไม่รักษาเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดหลุมสิวตามมาได้ดังนั้นเวลาที่เราเป็นสิวเราควรที่จะรีบทายาทาเวชสำอางหรือว่ารักษาให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ช่วงที่เราเป็นสิวเนี่ยไม่ควรที่จะกดบีบเองเพราะว่ามันเสี่ยงมากๆนะครับโอเคนุชาอยากจะฝากไว้คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการดูแลปัญหาผิวของเรานุชาพบว่านุชาเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรเลยมีปัญหาเรื่องสิวสิวหายก็มาแชร์กันคือไม่อายเลยแล้วก็แบบช่วงหน้าสดไปหน้าพังอะไรมาเนี่ยนุชาก็มาแชร์ทุกคนเป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของนุชาด้วยแล้วก็อยากจะฝากกำลังใจให้ทุกคนนะครับเป็นสิวก็หายได้เป็นหลุมสิวมันก็ต้องดีขึ้นได้นะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย